6.5 ค่ะ overall เรียนได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite สนุกดีค่ะ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ เฟิร์นค่ะ ชื่อจริงชื่อปณิตาอมรกิติสารค่ะ ก็คือตอนนี้ทำงานแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะอ่านหนังสือเอง ก็เลยคิดว่าเอออยากมาลองเรียนที่สถาบันดูเพื่อจะได้ช่วยเรามี trick ต่างๆ ในการทำข้อสอบค่ะ ก็มาสอบครั้งแรกแล้วก็มาเรียนที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะหลังเรียนตอนนี้ก็สอบได้ 6.5 ค่ะ overall ค่ะ ใกล้บ้านด้วยค่ะอย่างแรก แล้วก็เห็นว่าสามารถเรียนได้ทั้งเป็นออนไลน์แล้วก็ onsite เพราะบางทีเราก็แบบไม่สะดวกเข้ามาเรียนข้างใน แล้วก็สามารถดูเทปย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ค่ะ สนุกดีค่ะ แล้วก็เนื่องจากเราไม่เคยทำข้อสอบ IELTS มาก่อนเลย คือพื้นฐานเป็นศูนย์เลย ก็ได้มาเรียนรู้ตั้งแต่แรกว่าเราควรจะโฟกัสที่ part ไหนเป็นพิเศษ หรือควรมี trick ในการทำข้อสอบยังไงให้ได้ครอบคลุมกับเวลาที่เราได้รับ เพราะว่าจริงๆ IELTS ก็ค่อนข้างมีเวลาจำกัดในการทำข้อสอบก็ชอบมากเลยค่ะ part reading จริงๆ ก็เคยลองทำข้อสอบมาแบบเองบ้าง ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะโฟกัสตรงไหน แล้วพอได้มาเรียนที่นี่คุณครูเขาก็มี trick ค่ะที่ว่าโอเค ถ้าสมมุติเป็นข้อสอบประเภทนี้เนี่ยเราควรจะดูหลักๆ ตรงไหนในส่วนของ paragraph อะค่ะก็สามารถช่วยลดเวลาในการทำข้อสอบเข้าไปได้เยอะค่ะ ส่วน part ต่อมาก็เป็น listening ค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันหลังจากที่ได้ฝึกฟังกับเพื่อนๆในห้องนะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกจุดที่เราควรระวัง อย่างเช่น ตรงนี้ต้องเขียนเป็นตัวใหญ่นะ ตรงนี้แต่ต้องมี spelling ที่คนจะชอบสะกดผิดบ่อย จุดนั้นก็ช่วยให้เราระมัดระวังมากขึ้นค่ะในการทำข้อสอบค่ะ ใน part ของด้าน writing จริงๆ เป็น part ที่ตัวเองถนัดน้อยที่สุด ตัวช่วยหลักๆและสำคัญก็คือมี keyword ในการใช้เขียน เพราะว่าจริงๆ writing เนี่ยเราก็ต้องเขียนให้ครบกับจำนวนคำที่ทางโจทย์เขากำหนด พอเรามี keyword ที่สามารถเข้ามาช่วยทำให้การเขียนของเราเนี่ยยาวขึ้น ก็ทำให้เราได้คะแนนได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะเป็น part ของ speaking ส่วนตัวการทำงานก็ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษ พอได้มาเรียน speaking กับครูที่เป็นต่างชาติเนาะก็ทำให้เราเหมือนได้ฝึกหูด้วยว่าเขาพูดสำเนียงมาเป็นยังไงเราก็ได้ feedback จาก native speaker โดยตรงก็คิดว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะ มากที่สุดนะคะเป็นเรื่อง trick ในการทำข้อสอบค่ะเพราะว่าจริงๆก็ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาทบทวนเองด้วยเท่าไหร่ด้วยก็อยากจะประหยัดเวลาในการทำข้อสอบในการเตรียมความพร้อมของตัวเองให้มากที่สุด การที่มาเรียนที่สถาบันค่ะทำให้เราได้รู้ว่า trick ในการทำข้อสอบในแต่ละ part เนี่ยคืออะไรทำให้เราโฟกัสเวลาของเราในการอ่านไปได้ตรงจุด แล้วก็ได้คะแนนตามที่เราต้องการค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังทำงานอยู่แล้วคิดว่าการสอบ IELTS ใช้เวลาในการเตรียมตัวเยอะก็อยากแนะนำให้ลองมาเรียนที่สถาบันดูค่ะ เพราะว่ามีส่วนช่วยได้เยอะมากๆเลย สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะ คิดว่าน่าจะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เราได้ IELTS ตามที่เรามุ่งหวังค่ะ